สวัสดีค่ะวันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ มาเล่นสวนน้ำค่ะอย่าไปเล่นกันเลย
ใช่ค่ะนี่นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นสวนน้ำเหมือนบ้านลมใช่ไหมน้องฟิว
ค่ะสนามบ้านลม
กว้างมากเลยนะ
กว้างมากมีหนึ่งสองสามสี่ห้าแบบนะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปตรงไหนก่อน
ห้าแบบเล่น
พ่อมองว่าฝั่งนี้นะ มันเป็นเหมือนแนว extreme ใช่ป่ะ
ใช่มันยาว
ค่ะ
ให้ตะลุยด่านใช่ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มากเลย แต่ว่าถ้าตัวเตี้ยไปก็จมนะคะ
ค่ะ
<laughs> เพราะ
เขามีเสื้อชูชีพให้ใส่อาป้าพร้อมเลย
ใช่
ป้าไปทางไหนเอ่ย
ทางโน้น
ทางนู้น
ป้า
วันนี้คือแบบว่าเสื้อฟิล์มมันร้ายมากเลย
ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าที่นี่มีอะไรน่าเล่นบ้างนะครับ เดี๋ยวไปตามหาพี่ฟิล์มน้องฟิวนะครับ ไปแล้ว ขึ้นไม่ได้เหรอ หนูจะขึ้นอะไรคะ
คือไม่ใช่หนูอยากเล่นอันเนี้ย มันแล้วมันต้องสไลเดอร์แต่หนูไปไม่
เล่นแบบไหนคะ อ้าวหนึ่งสองสามโอ้ โอ้ ว้าว ถีบพ่อ ขึ้นไปเลยว้ายโดนพี่ อ๋อ อย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อย มันไม่มีหรอก เอามือมา ฮึด ฮึด ฮึดเอ
สไลเดอร์ด้วยกัน
อ่ะหนูไปเลย ระวังโดนนะรอบรอบรอบเอ้ยโดนโดนโดน ไปก่อนไปก่อน อ้าวไป ไป รอบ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  ว้าว ชูชีพหนีบจนแบนอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่หนูอยากจะเล่น
ต้องเห็นตอนที่น้องฟิวโดนหนีบกับไอตัวบ้านไอตัวสระน้ำหนีบแบบ
ติด จับไม่ได้ดิ เอาขึ้นมาดิ ไหวปะเนี่ย
ตั้งแต่สิบ ได้เต็มเลย
มันขึ้นยากนะแต่เวลาลงทำไมมันแบบว่าแป๊บเดียวเอง
จะไปแล้วนะ
นิ่งนะ
ตัวเดียว คราวนี้เราใช้หมดแล้วล่ะ ลาแล้ว หนู
เอาหน้าลงทำไมอ่ะลูก เอาหน้าลงทำไมคะ ที่นี่มีหลายสระไหมพี่ฟิล์ม
สาเด็กสาเล็กสาใหญ่สาโต ไอติมก็มี
ห้าสระ
พี่อยากไปลองเล่นนั้นอะ
พี่ฟิล์ม
ไปดิ
ของพี่ฟิล์มไม่ใช่เหรอ
น้องขึ้นไปกันหมดแล้วเหรอเรา รอพี่ก่อน
อันนั้นก็น่ากลัว จะจิ้มไปเล่นแหละ เร็วๆ
พี่ขอพักก่อนพี่เมื่อย
ฝั่งนี้มันไม่
เขาบอกให้เราเล่นฝั่งไหน
เขาให้เราเล่นฝั่งนี้อย่างเดียวฝั่งนี้ไม่
ต้องทำมือไงอะ
ปล่อยออกค่ะแล้วก็ค่อย
มายังไง เราต้องทำตัวให้ลื่นกว่านี้นะ ทำตัวให้ลื่น ขึ้นได้ขึ้นได้ ทางขึ้นมันโหดมากทางลงก็เสียวมากนะคะคือแบบมันต้องแบบทำตัวแบบลื่นๆแล้วมันจะแบบกระเด้งมา เหมือนน้องเขา
อ้าวแล้วทำไมตัวไม่เห็นลงแบบน้องเขาเลย
ข้าวมันไม่ใช่
ลุกกันยืนลุกกันยืน
พ่อมันช่วยไม่ได้เลยบอกเลย
อะไร
โย
เบลไหวป่ะเบล เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมันขนาดไหน อ่ะพร้อมหนึ่งสองสามโดดโอ้ โอ้
น้องบอกถ้ามาถึงฝันเล่นหมดนะคะ โฟกัสที่รถ เล่นบนบกไม่ได้เหรอคะ
สำหรับวันนี้นะครับก็มาเที่ยวที่สวนน้ำนะก็สนุกมากเลยนะครับแล้วก็มาเจอน้องๆฝั่งนี้นะน่ารักทุกคนเลยนะครับนี่นะครับ
โยโย่
หนึ่งสอง สามโอ้ เออไปด้วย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  ครับ อ่าตัวเล็กจับไว้
มันได้สี่คนคนละท่าพอดีไม่ใช่เหรอคะ
โอ้ย
ขอจับคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหมุนให้พ่อหมุนให้ เดี๋ยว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  อ่ะฟิล์ม
สงสารมาเลย
อ้าวน้องมาด้วย ฮะ
เบาๆนะ
อาขยมให้มันออกมาหน่อยแล้ว อ่าอ่า อ่า ไปเปล่า ออกแล้วออกแล้วน้องก็ช่วยดึงออกแล้ว
ไปนะ
ฮะ
ช่วยดึงนะ
หนูจะช่วยดึง
ขึ้นช้า
ฮะ หนูจะลงเหรอเอาดิ โอ้ อ้าว หนึ่ง ว้า ว้า เฟียวปล่อยเฟียวปล่อยเฟียวปล่อย เดี๋ยวโดนทับเดี๋ยวโดนทับออกมาก่อนเดี๋ยวโดนทับออกมาก่อนปล่อยเพียงปล่อยก่อนแล้วเออ เออ ลงบนเชือกมั้น่ะ เอาเอาเอาโอ้โห วิ่งบนน้ำนี่นี่โอ้โห นี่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 ท่าสวย นี่นี่นี่คนนี้อะไรดีกว่าว้าว น้องฟิวอ่ะ
ข้างหลังพ่อ
อ่า อ่ะตีลังคาโชว์หน่อยแล้ว เออ เออ โอ้โห โอ้โห
อันนี้เป็นคลองมาเลย
นี่ แน่นอนจริงๆเลย ดูดู YouTube กันปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูนะเดี๋ยวเข้าไปดูแล้วมีพวกเราด้วยเนี่ย เอ้า แก๊งแก๊งนี้มาจากไหนกันเนี่ยมาจากที่ไหนกัน
มาจาก พีเคแถวบาง
แถวบางบอนแถวนี้ใช่ป่ะอ๋อ ไม่ไกลไม่ไกล
ผมดูเลยพี่ฟิล์ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูด้วยมีด้วยมีด้วยเดี๋ยวไปลง เฮ้ เฮ้ เฮ้หน่อยเฮ้หน่อยเฮ้หน่อย อ๋อเอาเก็บเข่าเก็บเข่า